โจกเลยเด้อพี่น้องมัน เอ้สิโจกให้เบิ่ง อุ้ย โจกสุดๆแขน นี่แน่ เอ้ ได้แล้ว
โอ้ยลูกไห้อีกแล้ว
นี่ลูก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 นี่นี่ นี่มาละได้แล้วกระปูนี่ ได้แล้วได้แล้ว ได้อีปูแล้วได้อีปูแล้ว อีปูอีปู ภารกิจมื้อนี้ ก็คือตามล่าหาอีปูได้อพี่น้อง นี่ เต็มของนี่ก็เมื่อ มาดูเสียม
เมื่อตามกินเขาบอก มาไก่จะเสียมวัด
สู้สู้
วัดหัวเลย บางบ่ มักโบดเนี่ย
สู้สู้พี่น้องสู้สู้ เห็นหูอีปูเห็นละตัวน้อย บ้าหูใหญ่เลยจ้ะ
มันคือนานเหรอ
มันได้มันดอกลูกมันออกมา
เป็นอีกบนี่แลนสุดใจ ให้สีมาแลนนั่น วิ่งล่าว
มามาขวดใส่กันเร็วนี่นี่แม่เห็นโตมาแล้วไปเอามาไว้
อ่ะไม่ใช่คุดมาอยู่ดีๆ
อืมเห็นปะเห็นไหมล่ะนี่จัดการมันเลย ไปเอามันไปเอามัน ไปเอามันเร็วๆเอามันให้แม่เอ้ยแม่จี จีสุกกินเด้อ นี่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 เร็วไว้ไปเบิ่งดูสำรวจเบิ่ง นี่แหละมันสำรวจเบิ่งอีกแม่เด้อ ว่ามันมีจะบ่นี่ดมเบิ่ง ดมเบิ่งดูฮะไปเบิ่งไปเบิ่งหัน
ว่าเธอ
นี่ โอ้
แต่ว่าเป็นหูกบ
อ่าช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันเราช่วยกัน ช่วยได้ไหม ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้
โอ้มันแต่ตัวผู้อ่ะ <laughs> รู้ได้ไงว่าผู้หญิงขุด
มันคักแม่มันคัก ก็จีปน โอ้ยแงมมันเอามากินกับตำบักหุ่งแซ่บเลย นี่ได้แล้วหนึ่งโต
เฮ้
เย้เราจะอีกบกันวันนี้
<laughs> เก่งแล้วเก่งแล้ว เบิ่งเบิ่งมันมีใช่ปะ
ว้าว นี่หอย
<laughs>
เอ้า
ในห้อยนั่นพี่น้อง ห้อยขี่กระตรอย มัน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 
เอาว่าทุกทีขั้นยาง
ได้ยังก็เอาเด้อหมีเด้อ หาเห็ดกินอยู่หาอยู่หน้าเด้อหมีเด้อ
แม่
นะ
ถึกได้ คือต่อ จะถ่ายเห็นเป้าใช่ไหม มันยิ้มให้นะ นี่ ไม่หูนะ ตัวเมีย
อยู่ได้แต่แม่อีกแล้ว
แสะแน่นอนงานนี้
เลิศได้แล้วพี่น้อง
งานยังออกเห็นไหม
ได้เลยพี่น้องนี่
ได้ที่ได้ถอดเบิดยาง เป็นอะไรเฮ้ย
ท่าน
ยี่แม่กับบ่ซื้อเนี่ยมาถ่าให้เนาะ
ท่านมัดท่านแม่น
งานมา
อันนี้ก็เอิญว่าไม้มาว่ะ
อืม จะได้ ประมาณว่ามาง่ายได้ง่ายมา ลูนไปทางโน้น กลับไป โอ้ยซอยนี่
ขั้น ขั้นยังไง
ลองมาพี่มาดู น้องใช่มันยังไม่ใช่ ฮะ โอ้ย
ลูกกัน
ลูกชายโทษอีแม่แป้มเอ่ย
ปู่ก็จะคุด ลูกก็ขั้นฮัดฮัดขั้นไป ขั้นไม้ขั้นเฮ็ดขั้นมัน
เอาไป เจ้าแล้ว
อ่าเป็นวัดเป็นวัด
อืม มันเย็นที่เนาะ กันนะคะพอหอย โอ้ยค่ะกระสอบ นี่ขาดเปล่า ไม่เราก็บอก
โตแล้ว ได้แล้วลิ้นแล้ว
เออบอกขั้นเลย กล้องดาบเลย
ดังมาวีวี
แม่
น้อง ยี่ ได้แล้วพี่น้องได้ตัวแม่บัดนี้ตัวแม่ตัวแม่
นี่
นี่ก็จะเต็มของเลยเด้อ
ตั้งการ์ดซะเลย เออ เอ๊ะ อาย
<laughs> โดนอาวุธเขาแล้ว <laughs> จกลงไปถืออาวุธ แน่
เอ๊ะ
<laughs>
เจ็บ มึงไล่กับกู
อู้ อาวุธใหญ่ซะด้วย อาวุธมันใหญ่เลยพี่น้อง
โอ้โห
โดนของแข็งเข้าไปแล้ว ลูกลูกสอแล้วหนึ่ง
มันชิวไม่รู้
ลูกลูกกระสอพ่อลูกโคตรกระปูน
มึงสิกินแล้วกูจะบอกดิ
พาเมื่อนะอันนี้นะ พากันมาเห็ดไปซังเนี่ย มีน้ำสงสัยสิมีกบ หูนี่สงสัยสิมีกบปัสสาท อืม
เสียงแปลกๆอุ้ยอย่าจ้อง
ลูกกระจองว่าลูก แทนแทนแทน อีปูคือเก่า อีปูมาเบิงตัวผู้หรือโตแม่อะไร
บอกว่าเอาไปลูก
อ่ะมันมีลูกไหมนั่น ตัวแม่นี่มีลูก
ตัวแม่
ตัวแม่อะไร บักขี้เดือเบิดลิดแล้วสิเจ้า <laughs> บักขี้ลือบักขี้ดื้อเบิดลิดแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ค่าคันหน้าเลย <laughs>
ไปต่อมีใบ
ผลงาน ผลงานทะลุทะลวงหูกระปู อืม
อันดับแล้ว
บ่ได้ บ่ได้แพ้พันเลย สีมือ นี่มาเบิ่งผลงาน
เอา เอาอันนี้
น้าสิถ่ายอยู่นะ
ว่าเมื่ออยาก ใจเมื่อกันเด้
ได้เต็มของ
รู้ว่าเขาอยากใช้อะไรให้คุณขึ้นรถได้แต่ยอมบอกอยากไปเล่นก็อยาก
ทีมไทยซาเล็กเด้มึงอ่ะมาแลกกันดิ
มือมือ
ถ้าละลงมาเดี๋ยวที่คือบ่ใส่น้ำในผู้ อะไรเพียง ว่าแต่กระปูเนาะ ว่าจะเป็นโตกระปูเนาะ
เอาเบิดจะลูกหลานเล่นหลอนนี่
ลาบกินเด้อที่ไหนแสบ
เล่นได้ละกระปู
เอา ก็แกะออกอะไรก็ล้างน้ำมันมันแล้วก็ผัก
ความถามอยู่
ผักมุนๆแล้วก็มาตำคือห้าป่านี่แหละ เออบางทีแม่มึง
กินแล้วแหละคันกินได้ตัวใหญ่
บ่
มันก็ข้าวเลยนะ
กินตัวน้อยๆเออก็เสียตัวน้อยค้นหาตัวน้อย
ไปอ่ะ อีน้อยมันบ่ไปหรอกมันหลากแล้ว
แต่ได้โตคนเกี้ยงนะอี อีเป๋ คนคนยาวมันปากหนวดนะมันอีตูน
อีหนวด
นวลอะไรตูนอะไร
พระแดงห้าวันเลยนะ
หาที่หาท่าน
มาเดแม่หาย
โตอัน ตัวมัด ย่างเท้าน่ะตั้ม คือบอกว่า เอาก็คือว่าอยู่เนาะลุงเหรอ
เดี๋ยวพระอาทิตย์ยิ้มเดินนะมันประกาศประกาศอะไรอะไรมาช่วยกันพระอาทิตย์ดี
กู
นะพระอาทิตย์ว่า
ตัวอย่างเท้าน่ะ ปลาแดกตั้มตัวอย่างสีเขียวบ่หรือสีแดง ปลาแดกแก้
อ่าโต้ผู้ชายต้องคิดดู เออ
บ่ได้พักหอม
เอาละ
เดี๋ยว
เอาเดินได้
ตำปลาแดกบ่ มันคือที่ข้างนอก
ใช่เพราะว่าสิไปถามให้เฮานำเลยค่ะ
ฮะ
ว่าจะไปถามพักบัวให้เฮานำเลยค่ะ
บัว
บักโก้เด้ไปนั่นน่ะคำหลวงเดี๋ยวพ่อบัวแบนซีหานางคือว่า
อันนี้ก็ไม่ได้
หน้าคำหลวงหรือหัวสูงนี่
หน้าพอสูงเพื่อนมัน
นี่
ไม่ได้เลย
ทำแบบเสร็จแล้ว ตั้มแบบที่ไหน กินบอกกินในหน้าปีไหนก็มีผาดอก
ว่ามันว่ามันก็เอาสองขา ว่า
ราคาเป็นหนึ่ง
อืมมาเอาเลย
ยัง
เดี๋ยวถามมันเลย
โอ้ยตลาดแรงมันก็บ่ดี
แล้วก็ไม่ใช่หนึ่งเขาบอกว่า
อืม ถามมันว่าไม่ได้ไม่ให้กลัวบอกนะ
เป็นเขาจะว่าอ้าวพันวัน เป็นไงที่เป็นหนึ่งเป็นตา
ไม่ได้บอกนอกไม่กลัวอะไร
ฉันเห็นเงินเงินกันอยู่ที่แบบผมไปฉันก็เล่นมาเอาอะไร
อืม
ดอกแห้งแข็ง
ลูกกับโก้ ติดอยู่บนดังไพ่ฮะ
ถ้าเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ้งลงประดังให้
ว่าน่าได้
ไม่ครับบาง บาง
ว่าจมหา
มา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 กินน้ำกันบัดนี้ กับปู กับข้าวใหม่มันมันแซ่บๆ เขากระติดมือ นี่เอาเกลือโห้ยไปนี่เลยนี่ กินกับเกลือ
ขันพอเอาซ้อค้างคุ้งมันเลย
ฮะ
มันขันเอาซ้อค้างคุ้งมันเลย
เออคันละเมื่อมันแรกก็ มัดลาย
อืมแซ่บ มันมัน อืม
อืม ลอยได้อย่างทางนะ เกือบเป็นออกมาบวิด
มันมันแซ่บแซ่บ อืม
คนกิน คน น้ำขวดแม่
โอ้ ตายแล้วเนี่ย
จำเกลือ นัวนัวมันมัน หอมหอม
อ้าว
มากินอยู่ไหหน้ามัน กินอยู่ไหหน้าแซ่บๆ
มาดิ